สวัสดีค่ะครูโนมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันตอนที่สองนะคะ จากเจ็ดสัญญาณกำหนดกำหนดความสำเร็จนะคะ ซึ่งเมื่อวานครูโนให้ไปแล้วสี่สัญญาณนะคะ และวันนี้เรามาเจอกันตอนที่สองนะคะสามสัญญาณสุดท้ายนะคะ ที่จะสามารถกำหนดความสำเร็จของคุณได้นะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ และอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องเรื่องนั้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าวันนี้ ยังเจอสิ่งที่ ไม่รู้ว่าจะเอ๊ะฉันจะสามารถทำแบบไหนทำอะไรให้สำเร็จได้นะคะ ไม่ว่าคุณกำลังจะ หางานหรือว่าหาสิ่งที่คุณต้องการหาจุดหมายนะคะ คุณจงเรียนรู้ในกฎของความสำเร็จนี้ไว้ก่อนมันจะยิ่งดีค่ะ ถ้าเรารู้แล้วนะคะ เราจะทำอะไรเราก็ ถ้าหากว่าฉันมีคุณสมบัตินี้นะคะ ฉันจะสามารถนะคะสำเร็จได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวคุณหนูขอเช็คภาพไปด้วยนะคะ ซึ่งการที่เราหลายๆคนนะคะ มีความรู้สึกว่าเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเราได้รู้อย่างแน่ชัดว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะช่วยให้เราสำเร็จมากขึ้น และมันจะยิ่งดีมากแค่ไหนถ้าหากว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เรา แบบรู้แล้วมันเหมือนกับว่ามันช่วยสามารถเชื่อมโยงความเชื่อของเราให้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้ที่ครูนูให้ไปเมื่อวานนะคะ ภาพชัดเสียงชัด อาจจะมืดไปนิดๆนะคะ เพราะว่าแสงอาจจะนิดน้อยหนึ่ง <laughs> ก็ดังนั้นแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับสัญญาณที่ห้าเลยนะคะ สัญญาณนี้นะคะ จะสามารถทำให้คุณนะคะ มีทัศนคติในการเติบโตค่ะ วันนี้คุณมีทัศนคติในการเติบโต เกี่ยวกับเรื่องการทำงานแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวคุณนูขอแชร์ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้หลายคนนะคะ ต้องการที่จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าไม่มีทัศนคติในการที่อยากที่จะเติบโตเลยนะคะ คุณรู้ไว้เลยค่ะว่ามันเป็นเรื่องยากมากเลยนะคะ ที่จะเราจะสามารถสำเร็จได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ซิมขอบคุณมากนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ค่ะ ทัศนคติของการเติบโตนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ ซึ่งคนสำเร็จทุกคนนะคะ เขาจะแตกต่างจากคนล้มเหลว หรือว่าคนที่ไม่อยากที่จะทำอะไรเลยนะคะ อยากที่จะสำเร็จค่ะ แต่ว่าไม่เคยมีทัศนคติของการเจริญเติบโตเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรบนโลกใบนี้ ก็จะต้องมีการเจริญเติบโตแน่นอนนะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องไม่ยอม ให้ตัวเองนะคะ จมอยู่กับสิ่งเดิมๆ จมอยู่กับความรู้เดิมๆนะคะ เรารู้ว่าการที่เรามีความรู้แบบเดิมๆนั้น มันก็จะทำให้เรามีชีวิตแบบเดิมๆนั่นแหละค่ะ แต่วันนี้ถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จ mindset ที่จะสามารถทำให้เรานะคะ ประสบความสำเร็จได้ก็คือเราจะต้องยอมทำสิ่งใหม่ๆค่ะ กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ อ่าและดังนั้นแล้วนะคะวันนี้ โลกนี้โลกตอนนี้ยุคนี้ใช่ไหมคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำงานบนโลกออนไลน์ค่ะมันเป็นสิ่งที่ใหม่มากๆเลยนะคะ สิ่งใหม่สำหรับทุกคนที่อยากที่จะเรียนรู้และพัฒนาค่ะครูหนูเชื่อว่ามีคนอีกเยอะแยะมากมายที่อยากจะขึ้นมาเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองอยู่บนโลกออนไลน์นะคะแต่ยังไม่กล้ายังไม่ ยอมว่าตัวเองอ่ะจะสามารถพัฒนาตัวเองได้นะคะดังนั้นถ้าหากว่าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณจะต้องกล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะคนสำเร็จก็จะกล้าได้กล้าเสียนะคะถึงแม้ว่าขึ้นมาแล้วอาจจะยังไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงแต่ก็ก็ขอให้ได้ขึ้นมาเรียนรู้ก่อนนะคะพอเราได้รู้เรียนเรียนรู้ไปอีกนะสักพักหนึ่งเราจะรู้ค่ะว่าเราจะพาชีวิตของเราไปในเส้นทางใดนะคะเพราะโลกออนไลน์ในยุคนี้ไม่มีใครเลยค่ะ ที่ขึ้นมาแล้วจะไม่สามารถพาตัวเองไปสู่เส้นทางที่มันใหม่กว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าทางเลือกบนโลกออนไลน์นั้นมันมีเยอะมากมายกว่าทางเลือกที่คุณอยู่ในออฟไลน์แน่นอนค่ะครูหนูเองเป็นคนหนึ่งที่เคยอยู่ในโลกออฟไลน์มาตลอดแล้วเราไม่เคยได้ขึ้นมาบนโลกออนไลน์เลยแต่พอเรามีโอกาสเรารีบคว้าไว้เลยค่ะเพราะว่าเราคนหนึ่งก็อยากที่จะประสบความสำเร็จให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นไปในทุกๆวันดังนั้นแล้วเราก็จะต้องมีสัญญาณของการมีทัศนคติในการเติบโตนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเติบโตในวันข้างหน้าไม่อยากจะมีชีวิตแบบเดิมๆคุณจะต้องกล้าที่จะเรียนรู้ลองทำสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำนะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่เราไม่เคยทำนั้น คนส่วนใหญ่แล้วมักจะคิดว่ามันยากคิดว่าฉันคงทำไม่ได้ฉันคงทำได้แค่นี้แต่พอคุณได้ลงมือทำแล้วมันเหมือนกับว่าคุณท้าทายตัวเองพอคุณได้ทำแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าฉันก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าฉันก็สามารถทำได้นะคะพอคุณมีความรู้สึกแบบนี้แล้วคุณจะลุยทำมันต่อไปค่ะและคุณรู้ว่าทุกการที่คุณรู้สึกว่าได้เรียนรู้มันมันยิ่งจะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีพลังเยอะมากและจะสามารถพาตัวเองเจริญเติบโตก้าวหน้าไปในด้านดีแน่นอนค่ะ อ่าแล้วก็ mindset ที่หกเลยนะคะสัญญาณที่หกค่ะที่จะทำให้คุณรู้ว่าสิ่งนี้ถ้าคุณมีจะเป็นสิ่งที่กำหนดความสำเร็จให้กับคุณได้นะคะ วันนี้ถ้าคุณกำลังลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วคุณเกิดความล้มเหลวนะคะมีความรู้สึกว่า ทำไมฉันบางคนถ้าคนล้มเหลวเขาจะมีความรู้สึกว่าเวลาเราเกิดความผิดพลาดนะคะจะมีความรู้สึกว่า แบบคิดอยู่นั่นแหละกังวลอยู่นั่นแหละนะคะแต่คนสำเร็จนะคะ เขาจะน้อมรับความล้มเหลวค่ะเพราะเขารู้ว่าถ้าวันนี้ความล้มเหลวไม่เคยมีในชีวิตของคุณเลยก็เหมือนกับว่าคุณไม่เคยได้เรียนรู้อะไรและคุณไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดจะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณจะเป็นคนที่สำเร็จได้ในวันข้างหน้าแน่นอน เป็นคนที่สามารถที่จะร่ำรวยได้ในวันข้างหน้าแน่นอนนั่นก็คือคุณจะต้องทนการโดนปฏิเสธนะคะ อย่างเช่นถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าแม่ค้า ในโลกออฟไลน์ก็ตามนะคะ อย่างเมื่อก่อน การที่เราจะไปค้าขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์นะคะ แต่ยุคนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องออนไลน์มากกว่าเนาะเอาเป็นเรื่องออนไลน์ดีกว่านะคะ อย่างบางคนอยากจะเก่งในโลกออนไลน์นะคะ ไม่ว่าคุณจะออกมาสร้างตัวตน ไม่ว่าคุณจะอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ ถ้าวันนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าเวลาที่คุณออกมาแล้วเหมือน ไม่มีใครสนใจนะคะ หรือเวลาคุณขายสินค้าไป ไม่มีใครทักมาซื้อเลย ถ้าคุณทนกับการที่โดนการปฏิเสธ โดนการเฉยชาจากลูกค้านะคะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าฉันคงเป็นไม่ได้แล้วล่ะ ฉันคงขายสินค้าตัวนี้ไม่ได้แล้วล่ะ แล้วก็ล้มเลิกไปนะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการสินขายสินค้าอะไรอีกได้เลยค่ะ เพราะว่าคนสำเร็จทุกคนเขาจะน้อมรับความล้มเหลวค่ะ ถึงแม้วันนี้จะโดนการปฏิเสธมากมายขนาดไหนนะคะ เพราะการปฏิเสธนั้นไซเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม เหมือนแค่การสมัครงาน เอาเมื่อก่อนถ้าเราไปสมัครงานที่ไหนก็ตามใช่ไหมคะ คุณไปสมัครอยู่สิบบริษัท คุณอาจจะโดนปฏิเสธไปแล้วสิบบริษัท ถ้าคุณล้มเลิกวันนั้นคุณก็คงไม่มีงานทำใช่ไหมคะ แต่ถ้าคนสำเร็จนะคะ ถึงแม้จะโดนปฏิเสธกี่บริษัทก็ตามเขาก็จะต้องมุ่งมั่นพัฒนา และเขารู้ว่าเขาจะต้องสามารถที่จะทำงานได้ในสักบริษัทหนึ่งแหละเขาก็ต้องไปสมัครให้มันได้แน่นอนใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ การขายสินค้าการออกมาสร้างตัวตน หรือว่าคุณจะขายอะไรก็ตามนะคะ ถ้าคุณโดนการปฏิเสธ คุณจงรู้ไว้ว่านั่นมันเป็นสิ่งธรรมดามากๆเลยนะคะ คุณจะต้องน้อมรับและรู้ว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในส่วนใดนะคะ ยิ่งโดนปฏิเสธเยอะ คุณยิ่งจะเหมือนกับว่าเขาจะทำให้คุณเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะทำให้คุณพัฒนาตัวของคุณเองให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ จงภูมิใจที่ว่าเราเจอในสิ่งสิ่งนี้นะคะ อย่าคิดว่ามันเป็นความล้มเหลวนะคะ รู้ไว้เลยว่าไอ้ความล้มเหลวหรือว่าสิ่งที่คุณคิดว่ามันทำให้คุณหยุดชะงักนั้น มันเป็นแค่บทเรียนชั่วคราวค่ะมันเป็นบทเรียนที่จะสามารถทำให้คุณยั่งยืนได้ยาวนาน และเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณสอบผ่าน และคุณจะอยู่ได้ระยะยาวแน่นอนค่ะ คนสำเร็จ ไม่ได้สำคัญที่จะเป็นเหตุผลให้ทำให้เขาหยุดการพัฒนาเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เจ็ดเลยสุดท้ายนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ สำคัญมากๆเลย ถ้าหากว่าเราไม่มีสิ่งนี้นะคะ ไม่มีสัญญาณนี้อยู่ในตัวนะคะ สามารถทำให้คุณสำเร็จได้ยากมากเลยค่ะ ก็คือการที่คุณจะต้องมี อี คิว สูงค่ะ บางคนอาจจะคิดว่า ไอ คิว ไอ คิว จะดีกว่าใช่ไหมคะ แต่ยอมรับได้เลยนะคะ วันนี้จงรู้ไว้เลยค่ะว่า ไอ คิว นั่นน่ะสำคัญน้อยกว่า อี คิว แน่นอนค่ะ อี คิว ก็คืออารมณ์ความฉลาดทางด้านอารมณ์ของคุณนะคะ ความฉลาดทางด้านอารมณ์นี้คนสำเร็จทุกคนนะคะ เขาจะมีค่ะ เพราะว่าถ้าหากวันนี้เรามีเฉพาะ ไอ คิว ไอ คิว ก็คือความเฉลียวฉลาดด้านปัญญาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่ทำงานเก่งหรือว่าทำอะไรก็เก่งสำเร็จหมดแต่ใจเราหรือว่าการควบคุมอารมณ์ของเรานั้นนะคะ ไม่เป็นไปตามที่ แบบเป็นไปสามารถควบคุมเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นได้นะคะ มันอาจจะทำให้เรานะคะ ผิดพลาดไปได้แค่ชั่วขณะนะคะ มันอาจจะทำให้คุณล้มเหลวไปทั้งชีวิตเลยก็ได้นะคะ แต่วันนี้ถ้าหากว่าเรามีแบบควบคุมอารมณ์อยู่นะคะ มี อี คิว ที่สูงมากๆเลยนะคะ คุณจะสามารถผ่านได้ทุกสถานการณ์ค่ะ ถ้าหากวันนี้เรามีแค่ ไอ คิว และไม่มี อี คิว ที่ดีนะคะ เราก็จบแค่ด่านแรกเท่านั้นแหละค่ะ ดังนั้นแล้ว อี คิว นี้จะเป็นตัวกำหนดทุกอย่างในอนาคตของคุณเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มี ไอ คิว สูงอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถจะพัฒนา อี คิว ของคุณให้สูงได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีทั้ง อี คิว ไอ คิว อยู่ในตัวนั้นนะคะ มันยิ่งจะทำให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าวันนี้บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ไอ คิว ฉันอาจจะไม่ไม่เยอะหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ยังไม่สำคัญเท่ากับคุณต้องไปพัฒนา อี คิว ของคุณก่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้ อี คิว จะเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ ถ้าวันนี้เราไม่พัฒนาเลยนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ สภาวะอารมณ์ควบคุมอารมณ์ของเรานั้นนะคะ โลกภายในมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ วันนี้คนสำเร็จทุกคนเขารู้ค่ะว่าอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องใดนั้นนะคะ คุณจะต้องพัฒนาโลกภายในของคุณก่อนเท่านั้นค่ะ วันนี้ถึงแม้เราจะพัฒนาโลกภายนอกของเราให้สวยสดงดงามยังไงก็ตาม แต่ถ้าโลกภายในของเรานะคะ มันยังไม่สวยงามนะคะ โลกภายนอกของคุณก็ไม่มีทางที่จะสวยงามได้เช่นกันค่ะ สิ่งที่เจ็ดนี้นะคะ สัญญาณที่เจ็ดนี้ทุกคนสามารถที่พัฒนาได้แน่นอนนะคะครูโนเองเป็นคนหนึ่งที่แต่ก่อนที่เรายังไม่ได้เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ เรามี อี คิว ที่ต่ำมากๆเลยค่ะ ขี้โมโห ขี้หงุดหงิดหลายๆขี้นั่นแหละ <laughs> แต่พอทีนี้เราได้เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์คุณนูเลยรู้สึกขอบคุณโลกออนไลน์มากๆเลยค่ะ ที่ทำให้คุณนูเป็นคนหนึ่งที่มี อี คิว สูงขึ้นในทุกๆวัน และเรารู้ว่า อี คิว นี้มันจะสามารถกำหนดอนาคตระยะยาวของเราได้กำหนดความสำเร็จระยะยาวของเราได้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะต้องมาฝึกฝนโลกภายในของคุณก่อนเท่านั้นค่ะ คุณถึงจะพาตัวของคุณเองไปสู่เส้นชัยสู่เส้นทางที่คุณต้องการไม่ว่าเป้าหรือว่าจุดมุ่งหมายของคุณคืออะไรนะคะค่ะ คนมากๆเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ เมื่อวานครูนูได้ให้ไปแล้วนะคะสี่สัญญาณวันนี้มาต่อสามสัญญาณนะคะ ซึ่งทั้งหมดนั้นมีเจ็ดสัญญาณของความสำเร็จนะคะ ครูนูเชื่อว่าทุกคน อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนค่ะ เพียงแต่บางครั้งเราไม่ได้รู้นะคะว่าเราจะสามารถพัฒนาตัวของเราเองให้เก่งและก็ดีขึ้นได้ยังไงนะคะ ทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าวันนี้เราได้รู้แล้วนะคะว่าฉันจะสามารถทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นได้ยังไง ฉันดีขึ้น คนอื่นดีขึ้นด้วยนะคะ นั่นมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ วันนี้ครูนูก็เลย จะ ขอบคุณโลกออนไลน์ก็เลยมุ่งมั่นและเชื่อใจว่าเห็นโค้ชครูต่างๆนะคะ ที่เขามาสอนเราเขาทำได้ เราก็ทำได้เช่นกันค่ะ เราเชื่อคนสำเร็จเราก็จะเป็นคนสำเร็จอีกคนเช่นกันนะคะสำเร็จยิ่งใหญ่ขึ้นไปทุกๆวัน ขอบคุณทุกคนที่มาส่งพลังใจกันนะคะ และรู้ไว้เลยค่ะ ถ้าคุณมาเจอครูนูนะคะ คุณจะพาชีวิตของคุณก้าวต่อไปในด้านดีแน่นอนค่ะ ครูนูเชื่อและการันตีแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราเองชีวิตดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ และ อี คิว นะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ อี คิว ทำให้เรารู้ว่าในเมื่อฉันมีความสุขแล้วอารมณ์ความรู้สึกด้านในของฉันนะคะ ดีขึ้น ดังนั้นแล้วฉันก็จะออกมาส่งต่อเรื่องนี้ให้กับผู้คนที่เขายังไม่รู้เรื่องนี้นะคะ ขอบคุณที่ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูและขอบคุณที่มาติดตามกันนะคะ ทุกคนที่มาชมย้อนหลังด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจครูนูได้ทุกๆวันที่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ เราจะมาเจอกันนะคะ อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งค่ะ เพราะครูนูจะฝึกฝนพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อว่ายิ่งเราเก่งขึ้น จะมีคนเก่งขึ้นตามเรามาด้วยนะคะ หรือว่าเก่งมากกว่าเราอีกยิ่งขึ้นไปค่ะ ดังนั้นเราจงพัฒนาตัวของเราเอง และทำให้ผู้อื่นพัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ